เหตุผลที่เราควรใช้ S S H Key แทนการใช้ Password ในการเชื่อมต่อเข้า Droplet บน DigitalOcean นั้น เป็นเรื่องของความปลอดภัยค่ะ ลองนึกภาพตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง. Password คืออะไร Password ที่เราใช้ล็อกอินทั่วไป เหมือนรหัสผ่านเข้าอีเมลหรือ Facebook เป็นสิ่งที่สามารถถูกเดาได้ ไม่ว่าเราจะตั้งรหัสผ่านให้ซับซ้อนแค่ไหน ก็ยังมีโอกาสที่ผู้ไม่หวังดี ที่เรียกว่า attacker หรือ hacker จะใช้โปรแกรมลองเดารหัสผ่านไปเรื่อยๆ การเดาแบบนี้เรียกว่า brute force attack ซึ่งหมายถึงการลองรหัสผ่านนับครั้งไม่ถ้วน จนกว่าจะถูก สอง. Droplet มีช่องทางให้เชื่อมต่อ Droplet ของเราทำงานอยู่บนอินเทอร์เน็ต และมีที่อยู่ I P address ที่ทำให้คนเข้าถึงได้ หนึ่งในช่องทางที่ใช้ในการดูแล Droplet คือการเชื่อมต่อแบบ S S H Secure Shell ซึ่งปกติจะใช้ Password ในการยืนยันตัวตนในครั้งแรก ๆ แต่เนื่องจาก Droplet สามารถเข้าถึงได้จากอินเทอร์เน็ต ถ้าใช้แค่ Password ที่เดาได้ง่าย หรือแม้แต่ Password ที่ซับซ้อน ก็อาจตกเป็นเป้าของการโจมตีแบบ Brute Force ได้ สาม. ทำไม S S H Key ถึงปลอดภัยกว่า S S H Key ไม่ใช่แค่ตัวอักษรหรือตัวเลขที่จำง่ายหรือเดาได้ แต่เป็นเหมือนกุญแจคู่ที่มีลักษณะพิเศษมาก ๆ ค่ะ มีกุญแจสาธารณะ Public Key ซึ่งเรานำไปวางไว้บน Droplet ของเรา มีกุญแจส่วนตัว Private Key ซึ่งเราเก็บไว้ที่คอมพิวเตอร์ของเราเอง และต้องเก็บไว้อย่างปลอดภัยที่สุด ห้ามให้ใครเห็นเด็ดขาด เมื่อเราต้องการเชื่อมต่อ Droplet ของเราผ่าน S S H คอมพิวเตอร์ของเราจะใช้กุญแจส่วนตัวเพื่อพิสูจน์ตัวเองกับ Droplet Droplet จะใช้กุญแจสาธารณะที่มีอยู่ ตรวจสอบว่ากุญแจส่วนตัวนั้นถูกต้องตามคู่ของมันหรือเปล่า การทำงานแบบนี้ทำให้ Attacker ที่พยายามจะเดา Password ทำไม่ได้ผล เพราะ S S H Key เป็นเหมือนรหัสลับที่ซับซ้อนมากจนแทบไม่มีทางเดาถูกได้เลยค่ะ มันไม่ใช่แค่คำศัพท์ หรือชุดตัวเลขที่ลองสุ่มไปเรื่อย ๆ ได้ง่าย ๆ สี่. ลดความน่าสนใจต่อ Attacker การใช้ S S H Key ยังทำให้ Droplet ของเราน่าสนใจน้อยลงในสายตา Attacker ที่สแกนหาช่องโหว่ เมื่อพวกเขารู้ว่าเซิร์ฟเวอร์ใช้ S S H Key แทนการใช้ Password เป็นหลักในการล็อกอิน พวกเขาก็จะรู้ว่าการพยายามโจมตีแบบเดารหัสผ่านแทบจะไม่ได้ผล และมักจะเลิกโจมตีไปหาเป้าหมายที่ป้องกันน้อยกว่าค่ะ ห้า. ความปลอดภัยขั้นพื้นฐานที่แนะนำ DigitalOcean เองก็แนะนำอย่างยิ่งให้ใช้ S S H Key ในการเชื่อมต่อกับ Droplet เพื่อเพิ่มความปลอดภัย และยังแนะนำให้สร้าง User ใหม่สำหรับใช้งานทั่วไป แทนที่จะใช้ User root โดยตรง ซึ่ง User root มีสิทธิ์สูงมาก การใช้ Password กับ User root จึงมีความเสี่ยงสูงกว่ามาก หาก Password รั่วไหลหรือถูกเดาค่ะ ดังนั้นการใช้ S S H Key เปรียบเสมือนการเปลี่ยนจากการใช้กุญแจลูกบิดที่อาจถูกสะเดาะง่าย ไปเป็นการใช้ระบบกุญแจดิจิทัลที่ซับซ้อนและปลอดภัยกว่าค่ะ